ว่า
ลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำ
ฮะ
เอาไหมค่ะมันจะจบเพลงแล้ว
ไม่เป็นไร ช่องพี่ถ่ายแบบเรียว
อะไรนะ หาหมอ
ๆอยากอยากฟังเสียง sound check เพลงเนี่ย
หนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนผันโลกาจะเปลี่ยนผันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำไปทางลำเตยลำเพลินลำหมู่โอดบ่อยู่ถูกกินบานอีนางนั้นเดินดิน
ไม่ไม่กลับกรุงเทพ หาหมอที่ศิริราช พี่แดง เดี๋ยวได้ทักหาพี่แดงปะ ฮะ
หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรจะย้อนคืนบ้านมาหมอลำมาแล้วแนวงานมาสู่ลำมูกะเอิ่นลำเพิ่นนั้นหม
ไม่ใช่ มันทักมาแต่ยังไม่ได้อ่านแต่มันทักมาว่า
วนลา ย
มันทักมาว่าอวยพรหนูหน่อยวันเกิดหนูไปหา
ลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็ฟ้อนงามกระเทยสวยก็น่างามบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่ารังเพิ่นเป็นชายบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่ารังเพิ่นเป็นชายแนมขวาซ้ายมาหลายคักอยู่แม่นไผผู้นั้นมารอลำเขาทาง
ฮะ
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจเขาเป็นแฟนใหม่เอาไหมพี่ยาเตยลำลาเสด็จดอเดอดองเตย
sound check ได้ปะ
เสด็จดอเดอดองเตยแต่ก่อนเฮามาฟ้อนใส่กัน
หรือว่าต้องเพลงพี่ร้อง
ลืมเรื่องทุกข์ใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญคิดใหม่ก็มา
รอแต่ง รอแต่ง
เอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญคิดเก่าก็มา
รอแต่งหน้า
มาไล่สดให้โลกอีชาเต้ยมวนอุราหน้าเวทีลำเพลินเต้ยมวนอุราหน้าเวทีลำเพลิ
มาฮักแพง ย้ายแต่งครับผม
น อ๋อเอิญนี่ของมาละเพื่อนเอิญมาแน่มาแล่ผู้ข่อยสาวน้อยลำเพลินยืนจันเทินให้มาเซินมาเด้อยืนจันเทินให้มาเซินมาเด้อเซินกับผมเทินเทินมาเซินกันอยู่ริมหาดเซินกันอยู่ริมหาดริมหาดริมหา
ช่วงรอ check sound ด้วยกันเลย
ด ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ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  อันนี้ต่อหน่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่ติ๋มเพิ่นต่อให้ครึ่งเพลงค่ะ
แม่ปี
ยังบ่ทันได้จบเพลง
แม่ปีฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าได้ยินคักเอาไหม
มันบ่ได้ยินคักแหม่
อ๋อ
เออ
ว่ายินค่ะ
ร้องบ่ได้เต็มเสียงแหม่ บ่ได้ร้องเต็มเสียงแหม่
อืม
บ่ฮู้ว่าปล่อยเสียงออกมาส่ำใดส่ำใด
อ่ะลองสิ
เต็มเสียง
หนูยังไม่ได้ไหมค่ะ
อ่ะอ่ะ
ต้องเบิ่งเนื้อ
เอาเกริ่นให้ดูนะพี่ว่าพี่ชอบเกริ่นมากกว่า ใช่ไหมเขาเรียกว่าช่องช่วงเกริ่นปะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันเสวินหัวใจ มาเตยเสดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุม
เอาไป ไปครับไปค่ะ
ด้วยใจเบิกบาน
รอดใช่กัน
มาเตยเสดิดสืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกัง นำกัน ดังดัง
อ่ะฟังทางนี้
น้องยังติดเสียงออกจมูกเยอะ
อ่า
อืม ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจยาวออกแล้วมั้งมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชาย ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนา ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนาน เปิดผ้ามากังเปิดผ้ามันกังนำกัน นี่เอาขึ้นดังได้นำกัน นี่เอาขึ้นได้ เอาว่าเต็มเต็มเสียงเต็มเต็มข้อเต็มปากเอา
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันเสวินหัวใจ มาเตยเสดิดกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบาน มาเตยเสดิดสืบสานตำนาน เปิดผ้าม่านกัง นำกัน ดังดัง
แต่สำเนียงได้อยู่เด้
เออ
แต่สำเนียงได้อยู่เด้เออ แต่ว่าติดขึ้นจมูกหลายพยายามลองเอาปากกว้างๆนะลูกอ้าปากกว้าง
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจนี่อาปากกว้างๆอาปากกว้างๆฮะอะไรเหรอ
พยายามอ้าปากกว้างเอาเสียงออกมา เอาเสียงออกมาจากข้อจากคอหลายๆ
เวอร์ชันนี้ทำไมน่ากลัวจังเลย
น่าน่ากลัวเหรอยายกั้น
ฟัง
น่ากลัวเวอร์ชันนี้
ลำ
โอ้ย
น่ากลัวคิดหัวคนในในลำเพลิน
เพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนา น ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนาน เปิดผ้ามันกังนำกัน ดังดัง เนี่ยเขาเอามาอาปากเต็มเสียงเต็มข้อปล่อยออกมา บ่แม่นว่ามาฟังลำเพลินนะลูก
แมนเธอร้องแบบนี้
ไม่ได้นะลูกเราต้องเอาเสียงออกมาให้ออกจากข้อจากข้อกับปากให้มันเต็มมันจะติดนิสัยว่าเขาเคยเอาเขาขึ้นดังมาร้องง่ายเด้เอาเสียงขึ้นดังมันจะร้องง่ายเออ
แมน
มาเตยเสดิร์ดสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง นำกัน ดังดัง
ตัวตัวเอาแต่แต่ฟัง
รับรอง
ลับ แม่ลองนะ
ละพอจะเปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่
ของเทป
กระป๋องนอกคละเคิน ขี้นี่เด้ไอ้แผ่นแม่นบ่
แม่น
อ่านี่ล่ะ นี่ล่ะ
ละพอ
เออ
ละพอจะเปิดผ้าม่าน มันสูงค่ะแม่
ละพอจะเปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน เราต้องใส่เสียงให้เต็มเพราะฉะนั้นมันจะใส่ถ้าใส่เสียงบ่เต็มเจ้าก็ไปบ่รอดเด้ลูกมันเป็นขี้สูงเด้
ตลอดแมน เออ
ละใส่กระโปรงนอกคละเคินมาสละกัน อยู่ริมหาดฟ้อนเซินกัน อยู่ริมหาด
ยาก
อ้าวยัง
ยากแล้ว
ยากค่ะ
ยากแล้ว
ยากอยู่เด้
เอาสีซัก เอาเนื้อให้ได้ก่อน
เออ
เอาเนื้อให้ได้ก่อน
เอาเนื้อเอาเอาเอาสำเนียงเอาทำนองก่อนเอาสำเนียงเอาเนื้อเอาทำนองก่อน
แมน นะ
เราค่อยมาเล่นเสียงอย่างที่หลังจังหัดเอา
ทำได้ทำได้อยู่แล้วแหละ ไม่มีใครทำได้ภายในวันเดียวหรอก
อืมก็ค่อยฝึกไปเรื่อยลูกมันบ่ได้คนลางคนก็แต่ว่าสลัมขอนแก่นนี่น่าสิไปได้ง่ายเด้เออเออ
เอาให้ได้ เออ
ลำขอนแก่นรู้จักลำขอน
เพราะว่าถนัดลำขึ้นจมูกไง อืม
ลำขอนแก่น
แต่เรามาอยู่ลำเพลินเราต้องซ้อมลำเพลินให้เก่งนะ
เขายังไม่รู้ว่าลำขอนแก่นคืออะไร
ฮะ
ลำขอนแก่นคืออะไร
ละเฮมันไก่สายลมตาลความหนาวพานเข้า นี่ลำขอนแก่น
ถ้า
ออกพรรษาบุญกฐินได้มวลนี้คนแซว อ่ะ
ถ้าลำเพลินล่ะแม่
อันนี้ลำขอนแก่น
ถ้าลำเพลินล่ะ
อ่ะลำเพื่อนก็คือว่าหันแล้วนี่ล่ะ ลำเพื่อนก็คือในก่อนนี่เลยล่ะ
อืม
แบบ
สำเนียงเนาะ
ใช่
ใช่ไหมเป็นสำเนียง
ใช่ ฝึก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 
พี่น้อง
ครับ
เอาฝึกไว้เด้อเมื่ออื่นให้แม่ปีมาเบิ้งอีกเด้อวันนี้ ให้แม่ปีมาเบิ้งอีกเด้อ
ฮะ
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายนาน ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกลางนำกัน ดังดัง
เนี่ย
อ่า
ละพอตะเปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระป๋องเนื้อขลัก มาสานกัน อยู่ริมหานก่อนสานกัน อยู่ริมหาน เนี่ยต้องไปสอบมามองนี้ก่อนเพราะว่าเตยน่ะสิได้อยู่แล้วล่ะเตยใส่ดนตรีเร็วๆน่ะมันสิง่ายอืม
แม่
สอนแล้วหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ติ้งเผาพันโลกาจะเปลี่ยนพัน โลกาจะเปลี่ยนพันแต่ใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำมันสิร้องง่ายเวลาเขาเตยแต่ว่าลำเกินเนี่ยมันสิยากกว่า
ฟังอยู่บ่ดิฟังอยู่บ่เออ
เออ ฟัง
ไม่ฟังโดนนะ
ก็แปดนาทีไปคลิปแมวมันเลยหลายแล้ววะ
สิบสองนาทีแล้วสิบสามเอ้าพี่น้อง
เอาปิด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 ให้แม่เนี่ย
ขอบคุณแม่
คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ
ค่ะขอบคุณแม่ปีค่ะที่วันนี้มาเสริมความรู้ค่ะ การที่เขาหา
ไปหาแม่ได้ลองบ่ได้ล่ำบ่ได้ก็ไปหาแม่ได้แม่สอนให้ได้ สำเนียงลำเพลิน
เต้นอยู่ไหนก่อนอยู่ข้างใคร
เต้น <laughs> เต้นสิอยุไสเต้นกับยุติกันกับพี่บอมแบม
เต้นที่ปอมแปม
พี่บอมเบแบมอ่าพี่บอมเบแบม
อืมอืมบอมแบม อืม
โอเคคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ
อืม